สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ ก็วันนี้นะคะกวางจะมาอัปเดตนะคะพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธนูในช่วงครึ่งปีแรกนะคะของปี 2566 นะคะหรือ 2023 นะคะก็จะมาเจาะลึกกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นภาพรวมเนาะ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะกวางก็อาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะในส่วนของแต่ละความสัมพันธ์มากนักนะคะหรือว่าในแต่ละเดือนนะ ก็จะเอาเป็นแบบ overall โดยรวมนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวธนูบ้างนะคะขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธนูในช่วงครึ่งปีแรกหน่อยค่ะ พลังงาน Temperance นะคะไพ่ประจำตัวชาวธนูขึ้นมาก่อนเลยนะคะ โอเคกวางเห็นถึงทั้งโอกาสใหม่ๆแล้วก็มีความท้าทายเกิดขึ้นนะคะกับชาวธนูในช่วงครึ่งปีแรกนะคะพลังงานไพ่เปิดมาเป็น Temperance นะคะขยายได้เด็กถือถ้วยแล้วก็เด็กถือเหรียญสำหรับชาวโสดชาวธนูนะคะก็ รู้สึกว่าตัวเรา ค่อนข้างที่จะพยายาม balance ตัวเองนะคะในมิติของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ ในด้านมิติอื่นๆในชีวิตนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนโสดเลยเนี่ยกวางมีความรู้สึกว่าค่ะตัวเรามีโอกาสอาจจะมากกว่าหนึ่งนะคะในที่นี้เห็นแล้ว2คนนะคะก็จะมีเด็กถือเหรียญแล้วก็เด็กถือถ้วย มีพลังงานใหม่ๆนะคะคนใหม่ๆอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราหรือเป็นคนที่แค่มีบุคลิกเป็นเด็กๆนะคะมีความสดใสร่าเริงหนึ่งคนจะดูสดใสร่าเริงมีความมองโลกในแง่ดีนะคะอีกคนนึงจะเป็นเด็กใสๆที่ดูมีความซื่อตรงนะคะแล้วก็ตรงไปตรงมา มีความที่ เป็นเด็กที่ไม่ใช่เด็กขี้โกหกค่ะนี่หอมไหมนึกภาพไหมใช่ไหมคะคือตัวเราเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเราพยายามประคับประคองทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตเราให้ยังอยู่กับเราไปเรากำลังเรียนรู้เรากำลังพยายามทำความเข้าใจว่าใครกันนะที่จะสามารถอยู่กับเราแล้วก็ไปด้วยกันได้ยาวๆนะคะก็รู้สึกว่าสำหรับชาวโสดเนี่ย พลังงานสดใสมากๆแต่ว่าตัวเราเองก็ยังไม่ได้ เอนเอียงความรู้สึกเราไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยเนี่ยเป็นไปได้เลยว่าชาวธนูน่าจะมีคนคุยหลายๆคนนะคะ อยู่ในขั้นเรียนรู้สานสัมพันธ์ ยังเป็นพลังงานที่มีการพูดคุย มีการทักทาย แต่ยังไม่ได้มี บทสนทนาที่มันลึกซึ้งหรือว่าจริงจังมากนักนะคะ ตัวเรายังประคับประคองทุกๆพลังงานที่ผ่านเข้ามาในชีวิตที่เป็นคนคุย ให้ยังอยู่ในชีวิตเราเหมือนเดิมนะคะ ก็น่าจะยังไม่ได้มีการพัฒนาอะไรกันมากมาย แต่ไม่เงียบเหงาแน่นอนสำหรับคนคุย สำหรับคนที่มีคู่ อันนี้ต้องขอเตือนนิดนึงนะ ระมัดระวังนะคะ เรามีความรู้สึกที่ว่า คนใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยน่าสนใจจังเลย ก็รู้สึกว่าตอนกวางเปิดชาวพิจิกนะคะ พลังงานของคนมีคู่ชาวพิจิกก็เป็นหลักทางเลือกนะ ส่วนชาวธนูก็เป็นลักษณะที่ เราไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองนะ แต่ถามว่าเรากระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ใหม่ๆไหม กวางว่าไม่นะ แต่ว่าเราก็แค่แง้มๆประตูละกัน ทักทายพูดคุยได้ แต่ว่ายังไม่ได้จริงจังอะไรกับพลังงานใหม่ๆ แต่เราเห็นนะว่าหนึ่งคนเนี่ยมีความน่ารักตะมุตะมิมีความสดใส ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง แต่ว่าก็ยังมีความเป็นเด็กน้อยผสมอยู่นะคะ ตัวเราเองน่ะน่าจะยังมั่นคงในความสัมพันธ์หลักแหละ แต่ว่าลึกๆในใจเนี่ยก็มองเห็นว่าโอกาสใหม่ๆเนี่ยมันก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะ หรือถ้ามองอีกในนึงเนี่ยคนที่มีคู่แล้วมีปัญหากันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะได้รับการขอโทษขอโอกาสจากแฟนก็เป็นไปได้หรือเป็นตัวเรานี่แหละ ที่พยายามไปขอโทษขอโอกาสง้อจากคนของเรานะฮะแต่กวางรู้สึกว่ากวางได้กลิ่นของความพลังงานใหม่ๆมากกว่ามันดู fresh มันดู bright อ่ะมันดูแบบมันดูไม่ใช่พลังงานที่เป็นการขอโทษขอโอกาสแต่มันคือสิ่งใหม่ๆ ที่สร้างความสดใสให้กับชีวิตเราละกัน ทีนี้ในช่วงเดือนไหนนะมันก็ออกมามีนาเมษา ตัวเราค่อนข้างมีกำแพง เริ่มต้นได้ชาวโสดความรู้สึกว่า ตัวเรา อาจจะสร้างกำแพงหนาๆขึ้นมาเพื่อ ปกป้องความรู้สึกตัวเองลึกๆในใจอยากเริ่มต้นนะอยากเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแต่มันช่างยากเหลือเกินเราอาจจะเคยผ่านประสบการณ์ที่มันไม่ดีมาก่อนน่ะถามว่าเราเห็น potential หรือว่าโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับใครบางคนแต่มันเป็นเรื่องยากมากๆที่เราจะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกหรือกำแพงในใจของตัวเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวโสดเนาะก็รู้สึกว่ามีโอกาสดีๆแหละแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เราจะพร้อมขนาดนั้นสำหรับคนที่มีคนคุยกวางรู้สึกว่ามีใครบางคนที่อยากที่จะ step up ความสัมพันธ์กับเราแล้วนะคะแต่ตัวเรา อาจจะยังไม่พร้อมอ่ะเรารู้สึกว่าเราอาจจะยังเยียวยาตัวเองไม่หมดหรือว่าเรามีภาระหน้าที่หลายๆอย่างที่ต้องแบกรับหรือเป็นไปได้ว่าเรามีคนคุยหลายๆคนแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมน่ะที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครที่จริงจังขนาดนั้นนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ ค่อนข้างหนักนะก็รู้สึกว่าพลังงานมัน ไม่ค่อยไปในทางคู่เราสักเท่าไหร่ คนที่มีคู่เรารู้สึกว่าคู่ของเราเนี่ยมันเป็นความหนัก มันเป็นความ คือเราอะค่อนข้างมีกำแพงกับคู่ของตัวเอง แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องสร้างกำแพงเพื่อมาปกป้องตัวเอง รวมถึงความสัมพันธ์เนี้ยที่เรามีอะเรารู้สึกว่ามันยาก มันหนัก มันเหนื่อย มันทำให้เราเหมือน ไม่มีความสุขอะเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเหมือนภาระที่เราต้องแบกไว้ ใจเราอะอยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นที่มัน fresh นะก็มีความรู้สึกว่าพลังงานของชาวธนูที่เป็นคนมีคู่ อาจจะเคยอยู่ในภาวะที่มันหนักมากๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเริ่มต้นอะไรบางอย่างกับตัวเอง แต่ถามว่า ความสัมพันธ์ที่เป็นคู่หลักเนี่ยหายกันไปเลยไหมกวางว่ายัง คือพอว่าด้วยความเป็น10ไม้เท้าเนี่ยมันคือสิ่งที่เรายังต้องแบกต้องรับ แล้วก็ถ้าเรายังมีกำแพงเนี่ยแสดงว่าความสัมพันธ์เดิมเนี่ยก็ยังอยู่แหละ แต่เพียงแต่ว่าใจลึกๆเรามันเหนื่อยอะมันหนักเนาะ ทีนี้ในช่วงก่อนกลางปีนะคะ ค่อนข้างเครียดเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ชาวธนูต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนคุยหรือคนมีคู่ เราค่อนข้างรู้สึกเครียดเรารู้สึกว่าในสถานการณ์เนี้ยมันไม่มีทางออก มันเหมือนกับเราถูกปิดตาถูกมัด ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆดูไพ่8ดาบใน deck เนี่ยนะคะ คืออันนี้เป็น deck original นะเพื่อนๆจะเห็นว่าดาบทั้ง8อันนะมันไม่ได้ขวางเราชาวธนูเอาไว้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ขวางกั้นเราอะคือผ้าที่เรามาปิดตาตัวเอง ถ้าเราเปิดตามองดูจะเห็นว่าดาบอะมันวางอยู่ด้านหลังเรา จริงๆเราสามารถเดินออกมาจากปัญหานี้ได้อย่างง่ายดาย แต่ด้วยอะไรก็ตามที่มันทำให้เรามีภาวะความกลัว จนเราไม่กล้าเปิดตามามองสถานการณ์ความเป็นจริงอะมันทำให้มี ภาพของ จินตนาการความกลัวว่าถ้าเราทำแบบนั้นมันจะเกิดแบบนี้แบบโน้นมันเต็มไปด้วยจินตนาการที่ฟุ้งซ่านอยู่ในหัว เราอยากตัดสินใจแต่เราตัดสินใจไม่ได้เหมือนเห็นไหมคะว่ามันเป็นไพ่ของปิดตาทั้งคู่เลยอ่ะมันคือภาวะที่อันนี้กวางพูดรวมเพราะว่าไพ่ตรงเนี้ยมันเป็นนัยยะความหมายเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคนโสดของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่เนาะคือเราปิดตาตัวเองแล้วเรารู้ว่าเราต้องตัดสินใจได้แล้วมันมี2ทางเลือกมันเหมือนกับเราเดินมาถึงทางแยกแล้วค่ะเราจะเลือกซ้ายดีนะหรือว่าเราจะเลือกขวาเพราะเพื่อนๆรู้ว่ามันเป็นทางแยกที่เป็นตัวทีเราไม่สามารถที่จะเดินต่อได้แหละมันต้องซ้ายหรือขวาเท่านั้นแต่ณตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าตัดสินใจอะเราก็เลยปิดตาตัวเองไม่ใกล้ๆจะเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะเราพยายามที่จะสืบจะส่องเราพยายามที่จะ หาข้อมูลให้ได้มากที่สุดว่า ในสถานการณ์เนี้ยที่เราเผชิญอยู่อะเราควรจะตัดสินใจยังไงดีกวางเชื่อว่าในช่วง ก่อนกลางปีอะจะเป็นช่วงที่หนักมากๆสำหรับชาวธนูมันเป็นภาวะของการที่จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าสถานการณ์อะมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่ามันคือ8ดาบเหมือนไพ่ใบนี้เลยแต่ว่ามันเหมือนกับว่าพอ การที่เราจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าถ้าเราเดินไปทางขวา มันจะมีอะไรอยู่ข้างหน้า ถ้าเราเดินไปทางซ้าย สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไง พอเราไม่รู้ความไม่รู้นั่นแหละค่ะ มันทำให้เรากลัว แล้วมันทำให้เราเกิดภาวะของการที่ไม่แน่ใจลังเล แล้วไม่รู้ว่าทางไหนอ่ะจะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับเราและทุกคน มันก็เลยทำให้เราไม่กล้าเลือก โอเคเนาะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวกวางจะมาเปิดไพ่แนะนำให้กับชาวธนูหน่อยนะ ขอไพ่แนะนำให้กับ ชาวธนูในช่วงครึ่งปีแรกหน่อยค่ะ The World นะคะ เป็นใบแรกนะ Knight ถือเหรียญค่ะ แล้วก็ Strength คือไพ่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องไปกับพลังงานในช่วงกลางปีจริงๆนะ The World ค่ะ เปิดใบแรก วงรอบใหม่ๆของชีวิตของเราอะค่ะ ชีวิตคนเราเนี่ยเวลาดำเนินไปเนี่ยมันก็จะมีไซเคิลไปเรื่อยๆ อย่างเช่นเราเริ่มทำงานที่หนึ่งมันก็จะมีการหมุนวนจากจุดตั้งต้นไปจนถึงจุดสูงสุดแล้วก็จบลงแล้วเราก็ไปเริ่มต้นงานใหม่ หรือความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน คือณจุดเนี้ยก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ๆ ซึ่งมันจะเริ่มต้นได้อะสิ่งเก่าๆจะต้องถูกจบลงก่อนเป็นเหมือน The World The World คือการสิ้นสุดที่สมบูรณ์เพื่อการเริ่มต้นที่สมบูรณ์ที่สุด ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดเดี่ยว เพราะ มันจะต้องอาศัยความเข้มแข็ง Strength คือจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยมีความเข้มแข็งอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่เพื่อนๆจะต้องปลุกความเป็นสิงห์ของตัวเองอะขึ้นมาให้ได้ แล้วก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ แล้วก็มองไนท์ถือเหรียญนะเป็นไนท์ที่เดินช้าที่สุด แต่เป็นไนท์ที่มั่นคงที่สุด แล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงเป้าหมาย นึกถึงกระต่ายกับเต่าอะค่ะ บางครั้งการเดินช้าๆแต่มั่นคง มันทำให้เราไปถึงจุดหมาย ดีกว่าการที่เป็นเหมือนกระต่ายที่โลดแล่นไปในตอนแรกเสร็จแล้วก็ ชะล่าใจ คือไพ่จะแนะนำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆตัดสินใจ แล้วก็มองอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในระยะยาว แล้วกวางเชื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถตัดสินใจได้ในช่วงกลางปีอย่างดีที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธนูนะคะ กวางก็ฝากกดไลค์นะ กดแชร์ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปความรักประจำเดือนนะคะ จะรีบตามมานะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ